เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ รถหลักหมื่น ดาวได้ด้วยนะครับคันนี้สำหรับที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนใหญ่นะครับ คันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่เหลืออีก หกหมื่น ก็จัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนพันกว่าบาทจะได้นะครับ สี่สิบแปด งวด สองพัน กว่าบาท สามสิบหก งวดนะครับ เงื่อนไขก็ตามที่ไฟแนนซ์กำหนดนะครับ เฉพาะพื้นที่ตจวนะครับ ยกเว้นกรุงเทพสมุทรปราการภาคตะวันออกนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเดิมครับ เครื่อง VTEC หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี ครับ เครื่องดีครับ ใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้เข้านุ่มไม่กระตุกนะครับ พวงมาลัย เพาเวอร์นิ่มๆ สีสันสวยงาม เบนซินล้วนนะครับ รถเคยติดแก๊สครับ แต่ถอดออกแล้วครับ ภายในสวยงามสะอาดนะครับ คอนโซลไม่มีแตกหัก เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ ไม่โทรม แอร์เย็น เพลงเพราะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้านะครับ ประตูเซ็นทรัลล็อค นะครับ มีสปอตไลท์แท้ตรงรุ่นนะครับ ภายในก็สวยสะอาดครับ เป็นเบาะผ้าครับ สะอาดทั้งหน้าหลังเลยครับ ไม่ขาดไม่โทรม เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ ก็เป็นรถที่คุ้มๆนะครับ รถราคาหลักหมื่น แล้วยังดาวได้ด้วยนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะครับ รถราคาหลักหมื่นดาวได้นะครับ ในกรณีเงินดาวก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าค่าตัวรถจะตกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเงินดาวเราก็ต้องจ่ายดอกไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับ เราก็มาดูที่ว่าเราดาวไว้เท่าไหร่ ผ่อนไปเท่าไหร่นะครับ กี่งวดนะครับ ก็ผ่อนพันกว่าบาท สี่สิบแปด งวด หรือ สองพันกว่าบาท สามสิบหก งวดนะครับ นะครับ ถ้ากรณีตัดสดก็เหลือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องก็สภาพเดิมๆครับ คานหน้าเรียบๆสวยๆครับ ไม่มีรอยยับรอยพลิกคว่ำชนหนักนะครับ ซุ้มโช้คซ้ายขวานะครับ เดิมๆเรียบๆครับ หน้าสวยหลังสวยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ